อ้าวเจริญสุขเจริญธรรม มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม เสียงนกกา นกกาเหว่า ร้องเจ้ยเจ้ากลับคืนรัง นี่คือสุสานป่าจ้าบานเสาหิน ตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะศรัทธาญาติโยม สถานที่แห่งนี้เคยมาพักเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า แล้วแต่หนึ่ง อ่านี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้วนกลับมาพักอีกครั้งหนึ่ง อ่าดูความร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ๆ อ่ามีต้นไม้ใหญ่ๆสวยงาม อ่ามีเทวดารักษาอยู่ ต้นไม้ใหญ่หลายต้นนะศรัทธา ต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้น ต้นไม้ต้นนี้ขึ้นอยู่กลาง กลางเมนเลย <laughs> กลางเมนเก่าเลยก่อนเมนอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็มีสุสานคนจีน อยู่นี่ตัวหนึ่ง หมารังแกกัน นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งอีกสองต้น อ่านี่ก็เป็นเมน เมนแบบเก่าเนาะ เมนแบบเก่าแต่ว่ายังใจอยู่ รู้สึกว่ามีการเผาไปเมื่อ เร็วๆนี้เนี่ย เผาเผาไปเมื่อเร็วๆนี้ อ่าน่าจะใช้เมนตัวนี้ไม่ได้ใช้เมนตัวใหญ่ อ่าอากาศมียังมีความร้อนอยู่เนาะ มีความร้อนอยู่ เมน อ่า นี่สถานที่พักปฏิบัติธรรมสำหรับค่ำคืนนี้ ที่พักชลบ ข้างๆนี่ก็เป็น สวนของเจ้าบ้านเนาะ ข้ามเมืองไป นี่ก็มีเศษกระดูกของ ที่เป็นเผาแล้วตกลงมา ส่วนหนึ่ง ชีวิตมนุษย์ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมาก อืม ห้องน้ำสำหรับพระภิกษุสงฆ์สะอาดดี สะอาดสะอ้านดี เรียบร้อยดี อ่ามีไฟไหม อ๋อมีไฟพร้อม อืม มีไฟพร้อม นี่ก็คือที่พัก ที่พัก อ่าเป็นเมนแฝดเมนคู่ มืดแล้ว เป็นเมนแฝด ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือที่พักสำหรับคืนนี้ อ่ามืดแล้วมองไม่เห็นแล้ว อ่า อ่าอ่านี่คือที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ โต๊ะทำงาน อ้าว วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนเน้อ